การเขียนโปรแกรมวนรอบนี้นะคะ จะเป็นโจทย์เรื่องการรับตัวเลขไปเรื่อยๆนะคะ จะรับไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเลข0ถ้าเจอเลข0ถึงจะหยุดรับค่า ดังนั้นจากการวิเคราะห์โจทย์นะคะ มันจะเป็นการรับค่าตัวเลขก่อนแล้วไปตรวจสอบทีหลังจึงจะหยุด ดังนั้นเราเลยจะใช้ลูป do while นะคะ เราก็มาประกาศตัวแปรเป็น ชนิด ตัวเลขจำนวนเต็มนะคะ เป็นตัวแปรชื่อว่า num นะคะ ในการเก็บค่าตัวเลข แล้วก็จะมีคำสั่ง do แล้วทำอะไรบ้างก็คือจะเป็นการประกาศข้อความแสดงข้อความ เพื่อให้ user ทราบว่าจะต้อง ป้อนค่าอะไรออกมานะคะ ป้อนตัวเลขเข้ามาจากนั้นก็ใช้คำสั่ง scan f ใช้คำสั่ง scan f ในที่นี้ก็จะใช้ %d ในการควบคุมว่า เป็นชนิด integer เราเอาไปเก็บไว้ในตัวแปร num พอรับค่าเสร็จนะคะ ก็อาจจะแสดงผลด้วยก็ได้ว่าตัวเลขที่รับเข้ามานั้นเป็นเลขอะไรนะคะ อย่างเช่นใช้คำสั่ง printf แสดงข้อความว่า number เท่ากับ %d ก็คือตัวเลขเนาะ แล้วเราจะมีการ เว้นวรรค ไว้สักเว้นบรรทัดนะคะ ไว้สัก2บรรทัด ใช้คำสั่ง backslash n back back n back n 2ตัวก็คือเว้น2บรรทัดนะคะ แล้วก็เอาตัวแปร num มาแสดง ก็คือเอาตัวแปรค่าในตัวแปร num ตรงเนี้ยมาแสดงไว้ที่ %d ตรงนี้นะคะ แล้ว จากนั้นอันนี้ก็คือจะไม่มีตัวค่าเริ่มต้นเนาะ ถ้าเป็นลูปดูลูปปกติก็คือจะมีค่าเริ่มต้นแล้วก็เพิ่มค่าทีละ1นั่นนี่ใช่ไหมคะ เพิ่มทีละ1ลดทีละ1หรือเพิ่มทีละ2 3 4 5 แต่อันนี้คือจะไม่มีการเริ่มต้น จะไม่มีการกำหนด ค่าเพิ่มหรือลดไปเรื่อยๆ เพราะว่าการกำหนดว่าจะวนลูปหรือออกจากลูปคือเลข0ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเขียนเงื่อนไขก็คือใช้ while ตามด้วยวงเล็บ แล้วก็มี semicolon ปิดคำสั่ง while ก็คือ num ต้องไม่เท่ากับ 0 ไม่เท่ากับ 0 เราจะใช้เครื่องหมาย asterisk หรือเครื่องหมายตกใจ แล้วเครื่องหมายเท่ากับ 0 แบบนี้ถึงจะวนรอบ ก็คือไม่เท่ากับ 0 ถึงจะวนรอบเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็น 0 เงื่อนไขเป็นจริง ก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จนะคะ ถึงจะออกจากลูป การใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ บาง compiler บางโปรแกรมอาจจะใช้เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าคู่กันแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้า compiler ตรงนี้ ถ้าใช้เครื่องหมายน้อยกว่ามากกว่าแทนเครื่องหมายไม่เท่ากับตรงนี้ มันจะ error นะคะ ตามนี้ ดังนั้นเราเลยต้องใช้เครื่องหมายตกใจหรือเครื่องหมาย asterisk แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ run นะคะต้องป้อนเลขไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะไม่ใช่0 1ก็แสดงเลข 1 2 แสดงเลข 2 6 แสดงเลข 6 8 แสดงเลข 8 1 4 แสดงเลข 1 4 ต่อไปตอนนี้ป้อนเลข 0 ป้อนเลข 0 ก็แสดงเลข 0 แล้วก็ออกจากลูปก็จบโปรแกรมนะคะ ที่เราบอกว่าถ้าเจอเลข 0 ก็จะหยุดรับค่าแล้วก็จะจบโปรแกรมลองรันอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าป้อน 0 ขึ้นครั้งแรกเลย จะเป็นยังไง ก็จะแสดงเลข 0 แล้วก็จะออกจากโปรแกรมไม่วนรอบรับต่อแล้วนะคะ รันอีกทีหนึ่ง 5 6 7 4 รันไปเรื่อยๆ อันนี้สงสัยป้อนเร็วไป อินเทอร์เน็ตช้ามันเลยค้างนิดนึงนะคะ ถ้ามันค้างแบบนี้นะคะ เราสามารถ stop นะคะ แล้วก็รันใหม่ กดปุ่ม stop ข้างบน แล้วก็รันใหม่สงสัยตอนนี้อินเทอร์เน็ตช้าก็คือเว็บไซต์นี้นะคะ มันรันผ่านอินเทอร์เน็ต ถ้าอินเทอร์เน็ตช้า ก็จะทำให้การ compile หรือรันช้าเหมือนกัน ช่วงที่รอน้องก็อธิบายโค้ดอีกรอบนึงนะคะ จากโจทย์นี้มันจะรับโปรแกรมไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอเลข 0 ดังนั้นเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีค่าเริ่มต้น ไม่มีการเพิ่มหรือลดค่า แต่จะมีเงื่อนไขก็คือถ้าเป็นเลข 0 เมื่อไหร่ให้ออกจากลูปนะคะดังนั้นมันจะรับตัวเลขก่อน แล้วค่อยไปตรวจสอบว่าเป็นเลข 0 หรือเปล่า เราจึงเลือกใช้ลูป do while นะคะ ลูป do while ก็คือใช้คำสั่ง do เนาะ มีการประกาศตัวแปร num นะคะ ที่ใช้เก็บค่าที่ user ป้อนเข้ามา แล้วก็ บรรทัดที่ 6 ที่ 7 ตรงนี้ก็คือรับค่าตัวเลขจาก user ป้อนเข้ามา แล้วก็ไปเก็บไว้ในตัวแปร num แล้วก็บรรทัดที่ 8 นี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ เป็นการแสดงตัวเลขที่รับเข้ามาเฉยๆว่าเป็นเลขอะไร เหมือนกับตรวจสอบว่าโค้ดที่เราเขียนขึ้นมาถูกต้องไหมนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นจึงจะใช้นอกลูปแล้วเนาะ พอนอกลูป do while ก็จะเป็นคำสั่ง while ที่จะใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขว่าเป็นจริงไหม ถ้าเป็นจริง อันนี้ก็คือถ้าเป็น0เนาะ ถ้าเป็น0ก็จะออกจากลูป ดังนั้นเราก็ต้องทำให้ไม่เท่ากับ0นะคะ ถึงจะวนรอบไปเรื่อยๆ ตอนนี้โปรแกรม โอเค มาละ กดรันอีกรอบหนึ่ง 1 ก็แสดงเลข 1 ยังไม่ใช่ 0 6 ก็แสดงเลข 6 8 ก็แสดงเลข 8 ถ้าเป็น 0 พิมพ์เลข 0 enter ก็จะจบโปรแกรมนะคะ เมื่อกี้ป้อนเลข 0 มาแสดงเลข 0 เจอว่าเป็นเลข 0 ก็จะจบโปรแกรมก็ไม่วนรอบต่อแล้วนะคะ อันนี้จะใช้แค่ลูป do while ถึงจะเหมาะสมนะคะ